สวัสดีค่ะ มาเจอกับเราของเล่นกันอีกแล้วนะคะ มีวันนี้มีไดโนเสาร์ช้างแล้วก็ช้างแมมมอธจะมาทดสอบความสามารถของเราสัตว์ว่าจะปีนขึ้นนี่ เนินตรงนี้ได้หรือเปล่า เปิดเลยค่ะ เปิดเลย อ้าวดูดิ เรามาดูกันใกล้ๆดีกว่า พี่แมมมอธโอ้โห ไม่ขยับขาเลยครับผม โอ้โห มี จะมีตัวไหนปีนขึ้นได้หรือเปล่า ทำไมแต่ละตัวไม่ปีนล่ะ โอ้ยหงายถังแล้วหงายหลังหงายหลังมาดูตัวนี้มาดูตัวนี้ โอ้โห โอ้โห ไม่มีตัวไหนปีนขึ้นได้เลยเหรอ โอ้โห โอ้โหหงายท้อง พี่ช้างของเราหงายท้อง โอ้ยไม่เอาดิขี้โกง เอาทดสอบความสามารถนะ ไม่ได้ขี้โกงนะ จะขึ้นได้หรือเปล่า จะขึ้นได้หรือเปล่า มาลุ้นช่วยกันนะคะ โอ้โห ไม่ได้เลย ขึ้นได้หรือเปล่า น้องๆคิดว่ามีตัวไหนที่น่าลุ้นขึ้นได้หรือเปล่า โอ้ ตัวนี้ตัวนี้ พี่ช้างมีความพยายามมากๆเลย โอ้โห ดูดิ ดูดิ แต่ละตัวเนี่ย โอ้โห สู้พี่ช้างได้หรือเปล่าพี่ช้าง อ้าวพี่ช้าง พี่ช้างเลิกขยับขาแล้วแสดงว่าขึ้นไม่ไหวจริงๆ โอ้โห มีตัวไหนบ้างนี่ มีตัวนี้ที่พยายามขึ้นนะคะ นี่ ดูไกลๆดีกว่า มีตัวนี้ที่ขยับหน้าจะขึ้นได้ที่สุด โอ้โห ไม่มีตัวไหนที่ขึ้นตรงเนินภูเขานี้ได้สักตัวเลยนะคะ โอ้โห โอเค น้องๆ วันนี้เราลากันไปก่อนนะคะ เราได้บท สรุปแล้วไม่มีตัวไหนขึ้นได้เลยสักตัว โอเค เจอกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย